สวัสดีครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Jakrrin กันอีกเช่นเคยวันนี้ผมก็จะมา เล่น
พี่โบ๊ทปลาได้
Crisis Action นะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดเสียงหนังหน่อยๆก็ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ลบออกครับ มันรำคาญตาครับ ก็วันนี้ช่วงว่างๆผมก็มาเล่นเกมนะครับ โอเคครับแต่เรามาเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาเล่นอ่า กอบชูเตอร์นะครับ ชอบอยู่ข้างนี้ ชอบอยู่ข้างน้ำเงินอ่ะ ออกทำไม โอ้ยมึงจะออกทำไมเนี่ย โอเค กดตีกด กด กดโอเค อันนี้ก็ถ้าเกิดเสียงหนังหน่อยผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ดูหนังไปด้วยครับแคสไปด้วย อ่ามันคืออารมณ์ของผมนะครับ โอเคครับ มาจะไฟเหรอจะไฟเหรอนี่จะไฟ เราอยากจะไฟกับ เฮ้ยกระสุนหมดเลยอย่าเพิ่งหมดสิอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โห โดนยิงครับคุณผู้ชม เมื่อกี้แพ้ได้ยังไงนะครับ เออ โลวะซ้ำกายโอ้โห ลุมอ่ะลุมอ่ะเมื่อกี้ลุมอ่ะ What the fuck โอ้โห โหดอาจารย์โหดไปหน่อยไหม กว่าจะได้ โอ้โห ผมเพิ่งจะยิงไปนะครับ ตอนนี้ผมฆ่าสองตายสี่ ยิง โอเค ยิง อันนี้ประมาทนิดหน่อยนะครับ โอเค เลือดเหลือน้อยจะชนะไหม เพราะว่าเลือดเหลือน้อยครับ โอ้
ทำไมยังไม่เปลี่ยนชุดอีกอะ เฮ้ยแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
ยิงตูม
ไปเปลี่ยนชุดเร็วๆไป
โอ้ โดนมันยิงเหรอ ยอยอยอเมื่อกี้ปืนดีดครับสงสัยประมาทนิดหน่อย เออ โดนมันยิงเหรอ
ต้นถั่วนี่เอง
โอเคครับ เก็บได้แล้วหนึ่งหัว อันนี้มัน
ยังไงเนี่ย
เออ
เดี๋ยวก่อน
บุกอะไรเนี่ย นี่มัน
ทำไมทำแบบนี้
เออโดนยิงอีกแล้ว
ขอบใจนะ
อืม เฮ้ยเราจะลุมแล้วเหรอครับ เฮ้ยเราจะลุมกันเลยเพื่อนโอ้ ขอเบาเสียงดีกว่าครับ
เอาเอาครับ ครับ
โอ้โห ลุมเลยเหรอ
งานน่ารักดีนะพี่ ไม่นึกเลยนะว่าจัดงานที่บ้านเล็กๆแบบเนี้ย มันก็ดูอบอุ่นดีนะ อยากจัดบ้านละสิ ยังยังอีกสักพักใหญ่ๆนะฉันกับคุณกลางอ่ะ
จอยกัน
ดูเองเออ ดูอะไร ดูตรงไหน
อ่ะ
รู้กันสองคนจะมีอะไรกันหรือเปล่า
นี่นะ
ติดผมอีกแล้วนะคุณ
บอกให้เรียกว่าอะไร
ติดผมอีกแล้วนะครับที่รักครับ
พูดจาอะไรเนี่ยไม่เกรงใจกันเลยนะ
โอเคครับ
มันพี่สาวฉันนะ
ผมหมายถึงศึกษาดูใจกันไป
จะ
เพื่อนรักกัน
ค้าง อ้าวอ้าว
อะไรครับที่รักครับ
อ้าวอ้าว
ให้มันจริงเถอะ สวัสดีค่ะ
เออ
ยินดีกับคุณนาแล้วก็คุณคำนึงด้วยนะคะ ขอบใจมากนะจ๊ะ
เออฮือ
ขอบคุณค่ะ
ใจมากนะลิน
นอคุณพิศาอืมแรกยิงใคร นอคุณเล่นสไนเลยเหรอครับ
และบัดนี้ ก็ได้เวลาอันมงคลแล้วนะคะ ขอเชิญคู่บ่าวสาวขึ้นมาเวทีได้
เออ เมื่อกี้มันลุม
อันนี้นะ เดี๋ยวช่วยเสิร์ฟเครื่องดื่มให้แขกในงานด้วยนะ
จะ เครื่องค้างครับ
บ่าวสาวมาหน่อยชนแก้วด้วย
จะ เครื่องค้างเหรอ ค้างอีกแล้ว เออเมื่อกี้แหลก โอ้โห มีคนตายสองคนครับ เมื่อกี้ใครยิงเพื่อน
ใครมายุ่ง มันต้องตาย
จะ
ลำดับต่อไป
ตาย
ขอเชิญคู่บ่าวสาวหอมแก้มโชว์คนในงานหน่อยค่ะ
อ้าว เกิดเร็วๆสิ
พี่บิว พี่ล้อเล่น
แป๊บ แป๊บนึง จะโดนยิง
เอาละค่ะ ทีนี้ขอเชิญคู่บ่าวสาว
เออ
พูดคุยอะไรกับแขกที่มาในงานนะคะ
อะไรเนี่ย แพ้เหรอครับ ไม่น่าเป็นไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ดิฉันจะไม่มีวันลืมเลย